นี่ก็ต่อจากเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะนี่ก็ ที่นึงรอยรอยมันวิ่งเหมือนกันนะรอยหนู เอ้ยแต่ผมก็ ใส่ไปเถอะ หวังฟุกไปก่อนครับช่วงนี้ อากาศมันก็เริ่มเย็นเอาเย็นเอา ก็ขอกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ต่อจากวิดีโอเมื่อกี้นี้ครับ ลูกเหนียวอีเหนียวเพียบเลยฮะ ก็ลองใส่ไปก่อนถ้าเผื่อมันจะจะได้ วันแรกฮะวันแรกนี่ใส่ยังไงไปก่อนก็ได้ครับ ผ่านไม่ผ่านจะดูหนูว่าหนูวิ่งไหมมีชุมไหม ปีที่แล้วก็อย่างนี้เลยเพื่อนๆผมใส่นะไม่คิดว่าจะมีหนูด้วยซ้ำไปเห็นเป็นช่องเป็นร่องแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เนี่ย ปรากฏว่าเออเข้า นี่ก็เลยมาลองใส่ใหม่ ลองปีนี้ลองดูอีกทีดิ ว่าจะมีตัวไหมนะฮะ หนูเมื่อก่อนไม่เหมือนสมัยก่อนนะเพื่อนๆนี่ฮะ สมัยก่อนนี่โอ้โห ไปตรงไหนก็มีหนูขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรก็ขายได้ แต่ก่อนไม่มีใครเขาเลี้ยงหนูใครเลี้ยงหนูก็ว่าบ้านะเมื่อสมัยสักกี่สิบปีที่แล้วเดี๋ยวนี้ดิฮะ ไม่มีใครเขาว่าบ้าหรอกมีแต่คนก็บอกโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหโลกจริงเพื่อนๆมันเป็นป่าแบบป่ารกร้างอะป่าที่ที่เขา ป่าร้างอย่างเงี้ย ดูดิ ผมก็ลองเสี่ยงๆดูไม่รู้มันจะมีตัวหรือเปล่าเพื่อนๆมันจะเหมือนปีที่แล้วไหม รอยกัดรอยอะไรก็รอยกัดตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยลองใส่ใส่ดูเพื่อนๆมันก็รอยกัดหญ้ากัดอะไรมันก็มีอยู่นะ เนี่ย น่าจะเป็นหนูใหญ่หนูอะไรมันวิ่งไปทั่วเพื่อนๆ ลองลองใส่ไปก่อนครับ ก็เรียกว่าวันแรกแหกหมาน ลองดูเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ เห็นไอ้ผักบุ้งเพียบเลย ผักบุ้งอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ไร้สารเคมีเพื่อนๆอยู่ในป่าแบบเนี้ยไม่มีใครเอายามาฉีดแน่นอน กล้ารับประกันได้เลย แต่ก็ไม่รู้มันจะมาฉีดทำไมเนาะ <laughs> ให้กดแชร์กดเอ่อ subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องอ้ายเสือพาลุยนะเพื่อนนะติดตามด้วยนะครับ นี่ฮะมาดูคืนนี้นะถ้าได้มานะ ก็ก็คงจะมาแหละเพื่อนๆ มาดูผลงานกันตอนเช้าตอนคืน ถามว่ามีรอยกัดไหมมันก็มีนะเพื่อนๆมีรอยกัด รอยอะไรฮะ แต่หมาจิ้งจอกนี่ก็เยอะเหมือนกันนะแถวเนี้ย เสียงไก่ป่าได้ยินไหมเพื่อน เสียงไก่ป่าร้อง ขันไม่ใช่ร้อง เสียงไก่ป่าขัน นี่เพื่อนรอยมันกัดหญ้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ยังมีร่องรอยให้เห็นบ้างมันเป็นมือ ถึงเป็นร่องรอยที่เลือนลางเลยนะ ดูดิรกขนาดไหนเพื่อนดูผมมาเนี่ย รกมาก เออนี่มีรอยแล้วมั้งอ่ะนี่ก็ยังมีรอยให้เห็นบ้างนะเพื่อนๆ เห็นไหมฮะนี่อ้าว ติดติดกันอย่างนี้แหละ เนี่ยดูดิเพื่อนๆดูป่านี่เพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าป่าแบบ รอยไร่นาเขาล้างนะเนี่ยตรงนั้นจะมีน้ำมีผักบุ้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดิมุดมา เอาตรงนี้สักทีนึงไม่เป็นไรแล้ว เนี่ยรอยเขากัดเนี่ยลองดูเพื่อนๆมันจะเป็นหนู อะไรบ้างหนูใหญ่บ้างนะ เห็นฮะบางทีวางนั่นดีไม่ดีก็ ขอโทษด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเพื่อน นี่ก็อยากจะทำ <coughs> เพื่อครอบครัว ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ติดตามถึงพันคนแล้วก็มีหลักสิบอยู่เลย ยังไม่ถึงร้อยเลย แต่ก็คนเราเนาะต้องมีความพยายามเพื่อน เราต้องมีความพยายาม นี่ก็จะมืดลงไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มากับแฟนครับลูกสองคน ตอนแรกก็จะมาคนเดียว อยากมาด้วยอ่ะมาก็มา อยู่ด้านนอกรออยู่ข้างนอกครับ ผมก็ลุยดักอยู่คนเดียวฮะ หวังว่านะเพื่อน ที่อย่างเงี้ยรอยคุยรอยอะไรเนี่ย จะเป็นหนูตัวใหญ่ๆฮะ มัดไว้มัดไว้ไม่มัดไม่ได้นะเพื่อนๆเอ้ย เวลาหาเนี่ยขี้เกียจหามากเลยเวลาโดนลากไปเนี่ย ยังไงก็ต้องมัดไว้ก่อนฮะ แล้วก็เครื่องหมายฮะกระดาษ เล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเรา คือตอนเนี้ย ดักสุ่มมากเลยนะเพื่อนๆผมดักสุ่มเลยนะ เนี่ย <laughs> ดักสุ่มไปก่อนครับ ประมาณนั้นที่ดักนะเอาเชือกหลบก่อน พึบ ลากออกมาฮะฟึบ โอเค กันต่อไปครับ ผมไม่ได้ดักตามทางมากมายเพื่อนผมก็ดักดูตามช่องอย่างเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยผมใส่ตามช่องไป ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะมันต้องเสี่ยงอ่ะเพื่อนๆมืดแล้ว หนูมีตัวมันไปตรงนู้นตรงนี้มันก็ต้องได้บ้างแหละเนาะ ลองก่อนครับว่ามันจะได้ไหมเอ่ย เสี่ยงปะ บางคนว่าเหยื่อไอ้นั่นไอ้นี่ดีที่จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะเพื่อนๆนะ เราจะใช้เหยื่อแบบไหนหนูบางทีมันไม่เข้าเหยื่อนี่แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆ แต่ส่วนมากลำกับมันสำปะหลังเนี่ยมันจะดูธรรมชาติที่สุดละ ใส่ไปก็ไม่ค่อยพลาดนะผมอะขี้ใต้ก็น้อยที่จะใช้ ถ้าหนูไม่เคยโดนขี้ใต้เลยใส่พอใส่ได้ฮะถ้ามันเคยโดนมันก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ไอหัวตรงหัวเชื้ออะไรไม่เคยลองสักทีนะผมไม่เคยลองสักทีนะก็ไม่รู้ว่าเขาดีไหมก็คงจะดีฮะ ถ้าไม่ดีคงขายไม่ได้ก็หรอกนะมันคงจะดี พยายามจะดักให้หมดไม่รู้จะหมดไหมเพื่อนๆจะมืดแล้ว ว่าจะเอา ดักแค่ไหนเอาแค่นั้นหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย พยายามจะใส่ให้มัน ได้เต็มที่ ไปครับสักครู่คันนะอีกสักครู่นี่เพื่อนๆลักษณะนี่รอยหนูใหญ่วิ่งฮะ เนี่ยไปเนี่ยเพื่อนๆเขาจะไม่ค่อยกัดเตียนหรอกถ้ากัดก็กัดยาวเป็นคืบคืบเลย เสียงใกล้ปลาก็ขันเจี้ยแจ้วดีจังนะเพื่อนๆ ทีนี้กระป่ากล้องก็อื้อหือมีที่วางกล้องอะไรกับเขาเลยผม บางทีผมก็รู้สึกว่าเป็นผมเองนะผมดูผมก็รำคาญนะ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะรำคาญนะแต่ก็ทนๆหน่อยเพื่อนๆทนให้ผมหน่อยเถอะ อยากทำแหละแต่ก็ไม่มีงบประมาณที่จะทำ แค่เงินจะกินไปวันๆนี้ก็ <coughs> หืดขึ้นคอแล้ว <coughs> ถ้ารวยแล้วมีเงินก็คงไม่มาทำแบบนี้นะเชื่อไหม เพราะว่าเรารู้ว่าบุญบาปอะ ใส่ไปใส่อย่างเดียวตอนนี้คือพยายาม รู้ว่าตรงไหนมีรอยมีช่องมีอะไรก็ใส่ไปก่อนเพื่อนๆ แต่ผมก็คิดว่ายังไงเสีย หนูเขาคงจะวิ่งมาบ้าง แต่คืนนี้เราถึงจะรู้ครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะจะยามสักเที่ยวสองเที่ยวพอ คิดว่ายามเยอะ แฟนจะต้องไปทำงานพรุ่งนี้เด็กๆก็ต้องไป โรงเรียนเพราะว่าเมื่อก่อนนะวันนี้ก็วันที่ห้าธันวาเนาะหยุดโรงเรียนหยุด ใช่ไหมเพื่อนว่าสมัยก่อนผมทำงานโรงพยาบาลด้วยกันทั้งคู่อ่ะ พอมีลูกก็ออกมา มาอยู่บ้าน พอมาอยู่ที่บ้านปุ๊บไม่มีงานผมไปหาดักหนูดักหนูขายอย่างเดียวเลยนะ ไปไหนก็ต้องเอาลูกไปด้วย เอาเมียไปด้วยไปตั้งแต่วันเลยไปนอนทำเต็นท์นอนกัน ดักหนู หมานจริงๆนะหาดักหนูหักปลาหาดักปลาไหลกันนะเมื่อก่อนเนี่ย มันมีลูกคนแรกคนที่สองอ่ะโอ้โหหาอย่างนั้นเนี่ย เพื่อน ก็โอเคนะทางเนี้ย ไปทางคันต่อไปครับ